เศรษฐกิจ Insight วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น เมืองที่เป็นเศรษฐกิจอันดับสองของญี่ปุ่น มาสคอตที่อยู่ด้านหลังนี้ก็คือเมียคุเมียคุนะครับ สิ่งมีชีวิตลึกลับที่ประกอบไปด้วยเซลล์แล้วก็น้ำบริสุทธิ์เปลี่ยนรูปร่างได้ที่ญี่ปุ่นเขาใช้ในการสื่อความหมายที่ลึกซึ้ง และจะพาไปดูศาลาของไทยศาลาของอาเซียนด้วย ว่าเป็นอย่างไรในเวทีโลกของ World Expo ยี่สิบห้า ที่เขาเนรมิตเกาะใหม่ทั้งเกาะเพื่องานงานนี้ด้วย ติดตามรายละเอียดกันจากรายงานตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รายการเศรษฐกิจ Insight TNN ช่อง สิบหก มาเกาะติดงานอีเวนต์ใหญ่ระดับโลก World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ World Expo เขาจะจัดกันทุก ห้า ปี แต่มาที่นี่ที่ญี่ปุ่นคนก็มากันเยอะนะครับ และผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าศาลาหรือว่า pavilion ของประเทศไทย วันนี้เรามีภาพมีวัฒนธรรมรวมถึงสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของ medical tourism หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเอามาอวดชาวโลกด้วยครับ เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้ว นับจากการจัด World Expo ครั้งแรก ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ในการนำเสนอวิทยาการ นวัตกรรม และวัฒนธรรมจากนานาประเทศ ซึ่งจัดขึ้นทุก ห้า ปี ถือเป็นงานใหญ่ที่คนทั่วโลกรอคอย โดยโครงสร้างรายได้ของงานนี้มาจากการขายบัตรเข้าชมงาน การเช่าพื้นที่ การจัดกิจกรรม และการสนับสนุนจากภาคเอกชน รวมถึงรายได้จากการท่องเที่ยว การลงทุน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน World Expo อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ บี ไอ อี ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ควบคุมมาตรฐานการจัดงานและกำหนดหลักเกณฑ์ โดยเจ้าภาพจะต้องเสนอตัวและได้รับการคัดเลือกจากสมาชิก บี ไอ อี โดยรัฐบาลของประเทศเจ้าภาพจะเป็นผู้รับผิดชอบหลัก และแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดงานระดับชาติ มีองค์กรหรือสมาคมเฉพาะกิจเพื่อบริหารการจัดการ อย่างเช่น สมาคมญี่ปุ่นสำหรับ World Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้น ซึ่งการบริหารจัดการแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆ เช่น การตลาด การประชาสัมพันธ์ การก่อสร้าง การเงิน และการประสานงานกับประเทศที่เข้าร่วม และ World Expo สองพันยี่สิบห้า นี้จัดขึ้นที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น มีระยะเวลาจัดแสดง หก เดือน คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ สำหรับศาลาหรือพาวิเลียนที่น่าสนใจได้แก่สหรัฐอเมริกา จีน ซาอุดิอาระเบีย และอีกหลากหลายชาติที่ตั้งใจนำวัฒนธรรม รวมทั้งความก้าวล้ำด้านเทคโนโลยีมาอวดสายตาชาวโลก แน่นอนว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ก็ไม่พลาดและนำจุดขายที่น่าสนใจของประเทศมาจัดแสดงในฐานะประชาคมโลกด้วย
ผมคิดว่าหลายๆหลายๆ pavilion ของอาเซียนเนี่ยอยู่ใน pavilion ชั้นนำนะครับที่หลายๆประเทศก็อยากที่จะเข้าไปดู เราเห็นเลย pavilion ของประเทศไทยของมาเลเซียของสิงคโปร์ของฟิลิปปินส์เนี่ยคนต่อคิวยาวมากนะครับแล้วก็เป็น pavilion ใหญ่นะครับแล้วทุก pavilion เนี่ยก็จัดเต็มนะครับใส่ความเป็น ประเทศของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับเราขายของดีนะครับในขณะที่ pavilion ของอาเซียนเองที่เป็นอาเซียนทั้งสิบประเทศรวมกันเนี่ยของสำนักเลขาธิการอาเซียนจะไปอยู่ที่ pavilion ส่วนรวมขององค์การระหว่างประเทศนะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีแน่นอนแนะนำอาเซียนนะครับมีกิจกรรมที่สำคัญที่สุดของอาเซียนด้วยนั่นก็คือเราเป็นภูมิภาคที่ตั้งอยู่ในป่าเขตร้อนชื้นซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลายที่สุดในโลกนะครับเรามี partner อีกคนหนึ่งก็คือ Air Asia นะครับมาช่วยในการที่ ทำให้เรามีเครื่องเล่น เอ อาร์ วี อาร์ นะครับที่จะเห็นภาพรวมของทั้งสิบประเทศอาเซียนนะครับอันนี้ก็อยู่ในบูธของอาเซียนนะครับในขณะที่บูธของมาเลเซียเองเนี่ย กับบูธของประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมีเวทีการแสดงข้างหน้าซึ่งเวทีการแสดงข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้เลือกการแสดงที่ คนไทยรู้จักคนทั่วโลกรู้จักอยู่แล้วมาโชว์ใช่ไหมครับเราเอาการแสดงซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่อาจจะเป็น minor แต่สวยงามนะครับมาโชว์ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นและยังเป็นวัฒนธรรมร่วมกับประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยในขณะที่ของมาเลเซียก็ใช้วิธีคิดแบบเดียวกันนะครับเราเห็นการแสดงจากฝั่งมาเลเซียตะวันออกที่มีลักษณะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาบาซาลาวักมาเป็นการแสดงลักษณะแบบนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าอาเซียนเราเองก็อยู่ในกลุ่มแถวหน้าที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกได้อย่างไม่ต้องเขินอายไทย pavilion เนี่ยหนึ่งมันมีความโดดเด่นตั้งแต่ตัวสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับ ถูกออกแบบมาให้ใช้พื้นที่ที่จำกัดเนี่ย ทำให้ pavilion เราใหญ่เกินความเป็นจริงได้โดยพื้นที่ที่จำกัดใช่ไหมครับเราใช้ concept ในเรื่องของภูมิพิมานใช่ไหมครับพิมานก็แน่นอนหมายถึงตัว pavilion ของเราภูมิเนี่ยมาจากเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่า concept หลักของเอ่อของงาน Expo ปีนี้เนี่ยก็คือ เอ่อ Designing Future Societies for Living นะครับก็คือการออกแบบสังคมแห่งอนาคตร่วมกันสำหรับการที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับหนึ่งใน sub-theme นั้นก็คือเรื่องของ Saving Life เขาพูดถึงเทคโนโลยีที่จะยืดชีวิต ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและทำให้มีสุขภาวะที่ดี ไทย pavilion จะทำให้คนอาเซียนภูมิใจครับว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยมันมีแหล่งวัตถุดิบชั้นดีนั่นก็คือพืชสมุนไพรที่มีภูมิปัญญาของเราชาวอาเซียนอยู่ในนั้นแต่เราไม่ได้แค่เอาพืชสมุนไพรมาตากแห้งขายเรายังมีเทคโนโลยีทางด้านเภสัชกรรมมีโรงงานมี supply chain ที่สามารถที่จะสกัดสารสำคัญที่มันออกฤทธิ์แล้วเพิ่มมูลค่ามาใช้ทำผลิตภัณฑ์เภสัชกรรมเหล่านี้ได้เรามีโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศไทยที่ผ่านมาตรฐานสูงที่สุดของโลกหลายๆร้อยแห่งแล้วเรามีทั้ง value chain ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีตั้งแต่ยาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ไปจนถึงคนใช่ไหมครับเรามีทรัพยากรมนุษย์ในเรื่องนี้เรามีรีสอร์ทที่สวยงามเพื่อที่จะทำให้คุณมีสุขภาวะที่ดีขึ้นไปจนถึงเรามีโรงพยาบาลที่ทันสมัยที่สุดที่จะทำให้คุณหายเจ็บป่วยได้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คืองานนี้ผมคิดว่าใน pavilion ของไทยเองมันก็มีวัฒนธรรมร่วมจำนวนมากที่คนอาเซียนมาดูแล้วจะภูมิใจครับ
สำหรับศาลาของประเทศไทย ถือเป็นอีกไฮไลท์ของงานที่ผู้เข้าชมให้ความสนใจ มีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน เน้นความสำคัญของการเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์ของไทย และยังมีเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวและอาหารด้วย รายการเศรษฐกิจ Insight มีโอกาสสัมภาษณ์คุณทัชพล ชนวัฒนสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Health Lead จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการไทยที่ภาครัฐพามาโชว์ศักยภาพของการสร้างมูลค่าเพิ่มสมุนไพรไทยสู่สินค้าสุขภาพ ที่ศาลาของประเทศไทยด้วย ทำไมปีนี้ไทยพาวิเลียนนี่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพจัง
จริงๆอาจจะเป็นธีมหลักมาจากทางญี่ปุ่นด้วยนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นเรื่องของการที่การจัด pavilion เนี่ยก็คือต้องทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สามารถที่เอาวัสดุต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็เลยจะเห็นหลายๆที่เป็นวัสดุเป็นไม้นะฮะแล้วก็เลยมันจะอาจจะค่อนข้างแพงแต่ว่ามันเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะนั่นคือของญี่ปุ่นสองก็คือเรื่องของสุขภาพที่ญี่ปุ่นเน้นนะฮะอนาคตอย่างที่บอกว่าเราประเทศไทยนี่ชัดเลยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะฮะเรามีประชากรร้อยละยี่สิบในอายุเกินหกสิบแล้วนะครับเพราะงั้นเรื่องสุขภาพเรื่องสำคัญญี่ปุ่นเน้นเป็นคราวนี้เป็นเรื่องของสุขภาพเลยชีวิตอนาคตจะเป็นยังไงหรออย่างที่เราผ่านมาช่วงที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องโควิดเนอะ
ครับ
อย่างที่ไม่คาดคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ยุคนี้เรายังเจอเหตุการณ์โรคระบาดได้ขนาดนี้นะฮะธีมคราวนี้ก็เป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลชีวิตระยะยาวในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
อ๋อฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวในไทยพาวิเลียนเนี่ยเขาค่อนข้างเน้นทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือว่า
ครับ ครับ
medical tourism
ครับ
กับการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์อย่างหรือว่า medical hub ที่ไทยเราทำเนี่ยคือศักยภาพที่เรามีเราพร้อมที่จะทำและเป็นถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่จริงๆเราเราเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์มาสักระยะแล้วนะครับก็คือต่างชาตินี่ก็คือจะบินมาคือเชื่อมั่นในการแพทย์ของไทยมากนะครับหมอเราค่อนข้างเก่งมากชีวิตการอยู่ต่างประเทศเนี่ยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ยากมากต่างจากเมืองไทยเลยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วยนะครับ
อ๋อฮะ อืมครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงฝั่งที่เป็นผู้ประกอบการอย่างทางคุณเจก็เป็นผู้ประกอบการในฝั่งสายสุขภาพถูกไหมครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญก่อนเอาส่วนแรกก่อนก็คือเครือข่ายร้านยาตัว ฟาร์แม็กซ์ ก่อนถูกไหมครับ
ครับ
ความท้าทายในการทำตัวเครือข่ายร้านยาที่ใหญ่ขนาดนี้นี่มันคืออะไร
เดิมทีจริงๆเราเราอยากขยายสาขาเพราะเรามองว่า เวลาที่เราเข้าสู่สังคมสูงอายุอะครับมันจะต้องใช้อะไรหลายอย่างมากนะมันจะมีถุงสายน้ำเกลืออะไรผลิตภัณฑ์ผู้สูงอายุเยอะมากแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยต้องไปซื้อหน้าโรงพยาบาลนะครับเราไปอยากเป็นร้านยาที่มีทุกๆอย่างแล้วไปอยู่ใกล้ๆกับผู้บริโภคเลยเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุนะครับก็มุมนึงเรามองว่าจริงๆในเมืองไทยเนี่ยมันสมุนไพรเยอะมากเราขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพรเลยนะครับรวมถึงเรามีนักวิจัยเก่งๆเยอะมากแต่เราไม่สามารถที่จะต่อยอดไปต่างประเทศได้นะครับบริษัทก็เลยมุ่งมั่นที่จะเอางานผลงานของวิจัยของคนไทยเนี่ยไปต่อยอดพัฒนาจนสามารถที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สู่ต่างประเทศได้นะครับเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้
ครับถ้าผมถามคุณเจคือเหมือนอย่างอย่างผมอาจจะไม่รู้เนี่ยครับแต่วันนี้เรามาโชว์ให้ทั่วโลกเขารู้ที่ที่โอซาก้าเอ๊ะเอาวัตถุดิบก่อน
ครับ ครับ
สมุนไพรพืชของไทยวัตถุดิบของไทยมันมีศักยภาพระดับโลกในการผลิต สินค้าที่ที่สำคัญขนาดนั้นได้เลยหรืออันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือแล้ว องค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมในไทยเรารองรับได้ขนาดนั้นเลยไหม
ครับเริ่มต้นจากการที่สมุนไพรไทยเนี่ยจริงๆเป็นที่ยอมรับระดับโลกนะครับเราส่งออกสมุนไพรไทยเนี่ยเยอะมากนะแต่แต่ละปีเป็นตันๆเลยนะครับเพียงแต่ว่างานวิจัยเราเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดขนาดที่เอาสารสกัดออกมาใช้ได้มันไม่ได้มีเรื่องงานวิจัยที่ลงไปชัดเจนในส่วนนี้
อ๋อฮะ อ่าฮะ ฮะฮะ
นะครับมันทำให้เราเนี่ยเราขายทุกอย่างเป็นหัวเป็นกิโลไปต่างประเทศนะครับแล้วต่างประเทศเอาไปสกัดขายเป็นซีซีกลับมา
ฮะ ก็ขาดเรื่องของวิจัยและพัฒนาซึ่งจะต้องใช้งบประมาณและความเข้าใจอีกเยอะ
ใช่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 ครับแล้วพอเราเข้ามาดูจริงๆงานวิจัยเราก็จะมีระดับหนึ่งในมหาลัยนะครับเราก็เลยอยากที่จะเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยกับงานวิจัยในมหาลัยเนี่ยมาต่อยอดกันแล้วพัฒนาจนเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่เราทำทุกวันนี้นะครับเพื่อส่งออก
อืม อืม ฮะ
นะมันก็จะเปลี่ยนจากการที่เราขายปลูกพืชขายเป็นกิโล
อืม
กลายเป็นขายซีซีแทนมูลค่ามันก็จะสูงมาก
อืม
ครับ
ทำยังไงถึงจะมีผู้ประกอบการแบบคุณเจเยอะขึ้น
ครับ
ในการที่จะ ต่อยอดภูมิความรู้เอามาเป็นปัญญาเอามาเป็นองค์ความรู้ที่ใช้ทางด้านสุขภาพได้แบบนี้
จริงๆอาจจะเป็นเรื่องความร่วมมือมากกว่าพอดีเราเป็น เราเป็นหน่วยงานที่อยู่ในการแพทย์ด้วยเราเป็นร้านยาเราเป็นเภสัชด้วยนะฮะแล้วก็เลยเข้าใจทั้งเรื่องของพืชสมุนไพรเราเข้าใจในมุมของนักวิจัยด้วยแล้วก็โดยความที่เราเป็นร้านยาเราเข้าใจในเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับพอมาเชื่อมต่อกันเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยขึ้นไปเป็นงานวิจัยระดับมหาลัยมีการทดสอบที่ได้มาตรฐานจริงๆจนถึงการผลิตภัณฑ์เพื่อส่งออก
อืม
มูลค่าตลาดเป็นยังไงเราเข้าใจได้ทั้งหมดนะฮะอันนี้เป็นจุดที่ทำให้เราทำได้
และโจทย์ที่สำคัญของประเทศไทยจากงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า นี้คือการยกระดับผู้ประกอบการธุรกิจสุขภาพของไทยให้ก้าวล้ำทันกับความต้องการของตลาดโลกซึ่งต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐรวมทั้งผู้กำกับดูแลที่ช่วยผลักดันผู้ประกอบการให้แข่งขันได้ดีขึ้นด้วย ถือว่าประสบความสำเร็จและน่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับศาลาของประเทศไทยที่ยังตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่อคิวกันยาวทีเดียวใครที่แวะเวียนมาที่ประเทศญี่ปุ่นก็มาที่โอซาก้ามาดู World Expo ได้ครับเพราะว่าแต่ละประเทศเขาจัดเต็มแล้วก็ใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการนำเสนอวิสัยทัศน์ของแต่ละประเทศที่นี่ที่งาน World Expo สองพันยี่สิบห้า แวะกันมาได้ตลอดจนถึงเดือนตุลาคมครับ ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวที่โอซาก้าก็แวะไปดูกันได้นะครับ ห้า ปีจัดครั้งเดียวแล้วอยู่ต่อเนื่องกัน หก เดือน และประเทศไทยนำองค์ความรู้นำวิทยาการรวมถึงบริการที่ยอดเยี่ยมของระบบสาธารณสุขเราไปเป็นจุดขายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ